สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ พอดีเจอวิดีโอของอาจารย์ใน YouTube นะครับเรื่องอานาปานสติแล้วลองทำตามก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่เป็นผู้ใหม่นะครับ
ครับ
ครับคราวนี้ อานาปานสติที่แบ่งเป็น16ขั้นนะครับอาจารย์
ครับ
ขั้นที่3นะครับ สงสัยว่าทำไมถึงอยู่ในรูปของแบบ future tense นะครับ
อืม
แปล
เป็นคำที่ดีครับครับ
ครับก็เลยแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือจนถึงขั้นสุดท้ายก็เป็น future tense มาตลอดหมายถึงว่า ถ้าอย่างนั้นตอนที่ทำ ตอนที่สมมุติว่าขั้นที่3อย่าง สัพพกายปฏิสังเวทีเนี่ยตอนนั้นเราไม่ได้หายใจเข้าเหรอครับหรือไม่ได้หายใจออกอย่างนี้เหรอครับ
อืมสัพพกายไปสังเวทีไม่ได้หายใจเข้าไม่ได้หายใจออกทำไมไปคิดอย่างนั้นก็ในเมื่อเป็น จักเกิดขึ้นนะไม่ใช่ future tense ธรรมดานะเป็น going to นะไม่ใช่ will นะ
อ๋อคือที่ คิดว่าเป็นแบบ เห็นเป็นภวิสันติวิภัตใช่ไหมครับหมายถึงว่า แบบ
ใช่ใช่
จะ คิดว่าเป็นจักก็คิดว่าหมายถึงว่าเป็น
จัก
future แบบต้องทำอย่างหนึ่งก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเกิดอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อ๋อต้องทำอยู่แล้วมันเป็นแผนนะฮะ going to เลยจั
อ๋อ ก็
กเกิด
หมายความว่าสัพพกายปฏิสังเวทีอัตตสิสามีติตอนเนี้ย เราทำยังไงอยู่ครับหมายถึงว่าในขั้นตอนเนี้ยเราก็ยังหายใจเป็นปกติของเราอยู่ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่า เราทำสัพพกายะแล้วเราก็ คิดว่าเราจะหายใจเข้าเพราะมันเป็นแบบอิติศัพท์ใช่ไหมครับเหมือนถึงว่าเราคิดอยู่ในใจอย่างเงี้ย
ไม่คิดเลยมันเป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติ
อือฮึ อ๋อก็แปลว่าตอนนั้นนั่นแหละเราก็หายใจ เข้าอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นน่ะถ้าปัญญาปรากฏนะ
ครับ
ตรงนั้นจะไม่มีเราเป็นผู้หายใจไม่มีการกระทำเลย
อ๋อครับผม
เขาก็ทำตามระบบของเขาเองโดยอัตโนมัติก็เหมือนกับนายช่างกลึง กับลูกมือนายช่างกลึง
ครับ
ที่ นายช่างกลึงก็เป็นผู้รู้อยู่ลูกมือนายช่างกลึงก็มีหน้าที่ชักเชือก
ครับ
หรือเปรียบเทียบกับนายช่างทองที่นายช่างทองเนี่ยก็เป็นผู้เป่าอยู่
ครับ
เป่าทองเป่าชิ้นงานให้อ่อนเพื่อที่จะขึ้นรูปชิ้นงาน นายช่างทองนะหน้าที่นะก็คือตัวสติเนี่ย
ครับ
ส่วนลูกมือนายช่างทองเขาก็มีหน้าที่ปั๊มลมไป ก็นั่นหมายถึงว่าไอ้ตอนนั้นน่ะถ้าสติปัฏฐานเนี่ยเริ่มปรากฏนะ
ครับ
สภาพธรรมของผู้ปฏิบัติก็จะเห็นว่าลมเขาก็พัดของเขาไปเอง ไม่มีเราไปผู้หายใจ อย่างนี้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องไวยากรณ์นิดนึงนะครับ
ครับผมได้
การที่จะพูดว่าเป็น future เนี่ย หรือว่า going to ในขั้นสัพพกายะเนี่ย
ครับ
ต้องทราบก่อนเบื้องต้นว่าตรงที่พระองค์ตรัสว่าปริมุขขังสิงอุบัติเปตวานั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะเป็น
ครับ
perfect
อ่าครับ
คือเข้าไปตั้งไว้แล้วอย่างต่อเนื่องนะ สติปลายจมูกอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
เสร็จแล้วพระองค์ตัดคำสั่งเป็น present tense ว่าโซสโตวาอาซิสโตปัสติ
ครับ
แล้วก็ตัดเรื่องของทีคังวาที่เป็นรูปประโยค น่าจะบ่งไปทาง simple หรือว่าเป็น
เป็น ใช่ครับเป็น simple
ฮะพอเป็น simple เนี่ยมันก็หมายถึงว่าประโยคที่เป็นลักษณะใกล้เคียงคำสั่งหรือธรรมชาติของการทำนั่นเอง หลังจากนั้นทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย โดยสาระของทีคังกับรัสสังเนี่ย สาระอยู่ตรงที่ว่า ทีคังเนี่ย ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยเราจะแปลว่ารู้ลมยาวถูกไหม
อ่าใช่ครับ
จริงๆแล้ว คำว่าทีคังเนี่ยก็คือลมปกตินั่นแหละ
อ๋อ
แต่พอรัสสังเนี่ย มันจะผิดปกติ เพราะมันมาจากความสงบ มันจะสั้นมาก ถ้าบาลีภาษาลิบุตรจะใช้คำว่า สั้นนิดเดียว ผมจำศัพท์บาลีไม่ถนัดเท่าไหร่นะอัตลิหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ภาษาลิบุตรลองเปิด ปฏิสัมภิทามาเทียบดู ศัพท์นะ
ได้
ก็บ่งชี้ว่าหายใจเข้านิดเดียว นิดหน่อย หายใจออกก็นิดหน่อย ตรงนั้นแหละรัสสังปรากฏ ซึ่งสาระของทีคังและรัสสังเนี่ย ก็อยู่ที่รู้ความนานทั้งคู่เลย เป็นลักษณะของบาลีว่าอัฏฐานะสังขาเต ไอตัวสังขาเตเนี่ยเราเรียนบาลีแล้วก็คิดว่าตัวนั้นมันคือการนับใช่ไหม
อืมใช่ใช่ครับ
แต่อัฏฐานะสังขาเตเนี่ย ตัวอัฏฐานะมันแปลว่าระยะทางก็ได้ หรือระยะเวลาก็ได้ แต่ภาษาลิบุตรชี้เลยว่าระยะเวลานะ และสังขาเตก็คือการคะเนเอา แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือรับรู้กาลเวลาของลมหายใจเข้า
เป็นช่วงเวลาใช่ไหมครับหมายถึงเป็นความยาวของเวลา ไม่ได้ระบุถึงความยาวของลมหายใจ
ใช่ ถูกแต่นะ
ครับ ครับ
ขณะที่รู้อัฏฐานะในส่วนสังขาเตที่เป็นระยะเวลาเนี่ย ก็รู้ระยะทางด้วย แต่ไม่ได้ไปตาม อยู่ที่จุดจุดเดียวคือปลายจมูก
อ๋อ
เนี่ย นี่คือสาระของก้าวแรกตามคำสั่งเลย ถ้าจับตรงนี้ได้สงบทันที คุณฟุกมาจากการ
พอ
search ไหมฮะ
ผมพิมพ์อานาปานสติบาลีพันทิปก่อนแล้วก็ไปเจอกระทู้ที่อาจารย์แปลไว้
อืม
แล้วผมก็กดลิงก์
อืม
YouTube มาเจอช่อง Meditation Class Online ครับแล้วก็
อืม ครับ
ฟังแล้วก็ เท่าที่ฟังก็คือคล้ายกับที่ตัวเองทำอยู่ก็เลย แอด ห้องมาเรื่อยๆครับ
อืม อืมครับครับยินดียินดีเรามีชั่วโมงปฏิบัติกันวันละ3
ครับ
ครั้งนะ
ครับ
ตี 4ถึง6 โมงเช้า บ่าย 2ถึงบ่าย 4แล้วก็2 ทุ่มถึง4 ทุ่มทุกวัน เข้ามาร่วมได้นะ
ได้ครับ คือจะนั่งร่วมกันหรือว่าจะคุยเป็นสนทนาธรรมอย่างนี้ครับ
แล้ว ก็คือในช่วงแรกถ้าเป็นผู้ใหม่
ครับ
ยังไม่รู้วิธีการเนี่ยผมจะเข้าก่อนครึ่งชั่วโมงอธิบายวิธีการก่อนนัดกันนะ
ครับ
ส่วน สมาชิกที่เข้ามาปฏิบัติส่วนใหญ่เขาก็รู้กันหมดแล้ว รู้วิธีแล้ว
อ๋อ ครับ
แบบนั้น มีหัวข้อคำถามประเด็นอื่นไหมเอ่ย
ยังเลยครับกำลังค่อย ค่อยเพราะว่าตอนนี้คือผมท่องอานาปานสติ เฉพาะตัวบาลีอะครับแล้วก็พอจะมีความรู้บ้างก็เลยแบบมีความสงสัยว่าทำไมอยู่ดีเปลี่ยนเป็นเหมือน future tense อะไรประมาณนี้ครับก็เลย
อืม
ครับ
แล้วเรียนบาลีด้วยเหรอฮะ
เรียนอยู่ครับ
อืม ดีดีดีครับหายากที่เป็นฆราวาสใช่ไหมคุณฟุกฆราวาส
เป็น ฆราวาสครับ
อืม ครับอนุโมทนา
ครับขอบคุณครับ
ก็ในคลิป YouTube มีหลายคลิปที่น่าสนใจสำหรับผู้สนใจอานาปานสติมากนะครับลองไล่ดูในวิดีโอลิสต์ดูว่า ถ้าเป็นไปได้ก็เจาะการฟังทุกอันเนี่ยจะได้เกิดประโยชน์มาก
ได้ครับ
แล้วมาจอย ห้องปฏิบัติกัน นะ ก็ถ้ามีอะไรก็ ส่งข้อคำถามได้ตลอดนะ
ได้ครับกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ทั้ง ตัวหรือว่าในห้อง สนทนาก็ได้
ได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับด้วยความยินดีนะคุณฟุกเอานี้
ครับขอบคุณครับ
โอเคประมาณนี้เนาะ
ครับขอบคุณครับ
พบกันดีครับ